เอ้ย I'm a bad boy bitch แต่กูน่ะเห็นด้วยกับชูวิทย์ you should stay in school and do bad boy shit bitch ทำเพื่อประชาชนแต่ไม่ได้คิดคนละสามแสนก็พอ
นี่ครับผู้ชมครับการกลับมาอีกครั้งนะครับของแรปเปอร์คนดังอย่างพี่ illslick ของเรานะครับแน่นอนว่าห่างหายไปนานครับก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับทัวร์ปีที่แล้วเนี่ยทำเอากระฉ่อนเหมือนกันครับเพราะว่าสร้างชื่อเสียงให้ไม่น้อยนะครับรวมไปถึงข่าวดราม่าเนี่ยก็เยอะถล่มทลายไปที่ตัวของพี่อิวนะครับจนทำให้เจ้าตัวเนี่ยต้องประกาศหยุดการทัวร์เป็นการชั่วคราวในช่วงท้ายๆปีที่ผ่านมานะครับแล้วก็งดรับงานไปปรากฏว่าปีนี้ครับถือว่าเป็นการทัวร์ครั้งแรกก็ได้ครับของปี สองพันยี่สิบสาม illslick Live in Coco River Kwai ที่จังหวัดกาญจนบุรีนี้ครับแต่ที่เป็นไฮไลท์คือเมื่อสักครู่นี้ครับคุณผู้ชมครับมีแฟนคลับเนี่ยอัดคลิปมาลง TikTok นะครับ พี่ illslick พูดถึงใครครับหลายคนถามแต่ถ้าใครที่เป็นแฟนคลับพี่อิวหรือว่าตามข่าวพี่อิว ก็จะทราบดีว่าพี่อิวสื่อสารไปถึงใคร คลิปแรกเมื่อสักครู่นี้นะครับก็คือบอกว่า แน่นอนสนับสนุนคุณชูวิทย์เห็นด้วยกับคุณชูวิทย์นะครับในคลิปที่เขาบอกว่าเห็นด้วยกับชูวิทย์นะครับก็คือมีสองคลิปที่ที่ลงเนี่ยนะครับเห็นด้วยกับชูวิทย์แล้วก็มีการร้องเป็นท่อนแรปปรากฏว่าอีกคลิปหนึ่งครับอีกคลิปหนึ่งนี้บอกว่าเห็นด้วยกับชูวิทย์ไม่พอบอกอีกครับว่า ทำเพื่อประชาชนจริงๆไม่คิดเงินสามแสนนี่ ไม่รู้ว่าหมายถึงใครครับงานนี้ ถ้าใครตามข่าวย้ำว่าน่าจะรู้ดีว่าหมายถึงใคร คือปีที่แล้วเราย้อนไปครับแน่นอนว่าเกิดดราม่าขึ้นเยอะนะครับสำหรับตัวของ illslick แล้วก็เพื่อนร่วมวงทางโรงทางร้านเนี่ยมีการฟ้องร้องกัน ก็นี่ครับลองไปดูคลิปเต็มๆทั้งสองคลิปครับ
หาคนหายนะครับ ปล่อยมาเออไม่รู้ว่าหายไปไหน ก่อนอื่นอยากจะบอกว่า เอ้ย I'm a bad boy bitch แต่กูน่ะเห็นด้วยกับชูวิทย์ you should stay in school and do bad boy shit bitch ทำเพื่อประชาชนแต่ไม่ได้คิดคนละสามแสนก็พอ เจอกันเพื่อนๆน่ารักมากครับผมครับ
กาญจนบุรีส่งเสียงดังๆให้ตัวเองหนึ่งทีนะแล้ว